เอาละฮะขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมเดสตีเมอร์กินในเกมนะฮะ และสำหรับวันนี้เราก็ อยู่กับการเปิดกล่อง DoT ในตำนานนั่นเอง Immortal Treasure 2 ของงาน TI5 นั่นเองนะฮะ สำหรับการรอคอยที่นานแสนนานช่วงระยะเวลาที่โคตรห่างกับกล่อง 1 และกล่อง 2 นะฮะ มันได้กลับมาอีกแล้วนะ ส่วนใหญ่ก็ถ้าอยากจะดูตัวเอฟเฟกต์ผมก็ขอแนะนำไปดูของ Nuform UA ก็ได้นะฮะ อันนี้ ทุกอันจะมีเอฟเฟกต์นะ อย่าง Ultimate นี้ก็จะมีเอฟเฟกต์แม้กระทั่งตอนตี แล้วก็ตอน Mana Void อันนี้เป็นตอนของ blink เข้าไปตอน Time Walk เข้าไปนะครับ จะมีออร่าห้าเหลี่ยมพุ่งตามหลังไป เท่เท่เท่อยู่ อันนี้ของ Disruptor ก็เป็น ตอนที่สร้างวงกงครอบขึ้นมาก็จะเป็นแท่งๆ เหมือนแท่งข้างหลังของมันเข้ามา อันนี้ของสเวนตอน Warcry ก็ จะเป็นรูปโล่โล่ตัวนี้อยู่ติดอยู่บนหัว แล้วก็ เอฟเฟกต์อลังการเช่นเคยครับ ตุ้มๆลงมา อันนี้ของเลอแชก เวลาตันจะเป็นแง่งสีม่วงๆออกมาคอยทิ่มแทงนะฮะ อันนี้ของทิงเกอร์จะออกมาในตอนที่ใช้ March of Machine จะเป็นลูกตัวกลมๆออกมาเดิน น่ารักพอสมควร อันนี้ครับ คนติดตามกันเยอะต้องการสิ่งนี้ Shadow Fiend เป็นติดอยู่ตรงมือนะฮะ ก็จะมีเอฟเฟกต์ตอน อะไรตอนเดินบางทีมันก็จะเอานิ้วไปลูดพื้นโคตรเท่อะแล้วก็เวลาที่ออก Desolator ก็จะมี เหมือนยิงยิงออกไปเป็นลูกสีแดงๆ แต่จะสวยกว่าเวอร์ชันปกติ นะฮะ Very Rare และ Extremely Rare ครับ เป็น ของ AM นั่นเอง แต่ว่าเป็นสีทอง คล้ายๆกับตอนกล่องแรกที่เป็น Golden Moonfall นั่นเองของ Luna โอเค เรามาเปิดกล่องดีกว่า แม้เราจะมีกล่องเดียวแต่เราก็ไม่รอช้านะครับ Open อือหือ อือหือ ของ AM gem อะไรวะ gem ค่า ฮะ โอเคนะครับ ยะนะมีแสงด้วย โอเคแล้ว อันนี้คือได้มาตอนแรกก็เป็น เคอเรีย Winter Wyvern นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ